เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 5 สิงหาคม 2563 โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยเช้านี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับบอลไทยเช้านี้ สวยไหมสนามแห่งนี้อยู่ในญี่ปุ่น โดยกันนี้ศึกฟุตบอลเจลีกของญี่ปุ่นกลับมารีสตาร์ทกันตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะก็จะมี 18 ทีมนะผมต่างต้องต่อสู้กันอย่างสนุกสนานและในช่วงที่ผ่านมาฝ่ายจัดการแข่งขันพยายามที่จะบริหารการจัดการในเรื่องของแฟนบอลเพื่อให้เกมมีอรรถรสมากยิ่งขึ้น จากเริ่มเดิมทีในการรีสตาร์ทนั้นยังมีการจำกัดแฟนบอลเข้าสนามแข่งขันแต่หลังจากนั้นเมื่อมีมาตรการทุกอย่างอยู่ในความเคร่งครัดทุกคนปฏิบัติอย่างจริงจังทั้งสโมสรรวมไปถึงแฟนบอลเจลีกก็เริ่มขยับเฟส 2 ให้แต่ละทีมในสนามนั้นมีแฟนบอลเข้าไปชมการแข่งขันในสนามละไม่เกิน 5,000 คนซึ่งในเดือนสิงหาคมจะเริ่มเปิดให้แฟนบอลเข้าสนามประมาณ 50% ของที่นั่งนั่นเอง โดยการนี้ฟุตบอลอาชีพญี่ปุ่นไม่ใช่เฉพาะเกมการแข่งขันที่เข้มข้นนะฮะ แต่ว่าเรื่องของการเชียร์กีฬานั้นก็เป็นวัฒนธรรมอีกเรื่องหนึ่งของแรงขับที่ดีของคนในประเทศภาพที่เห็นในสนามจะมีบรรยากาศแฟนที่กีฬาทุกคนทุกเพศทุกวัยนะฮะรวมไปถึงภาพครอบครัวในสนามการแข่งขันบ่งบอกถึงความหวงแหนจงรักภักดีต่อสโมสร ทีมชาติตนเองอย่างชัดเจนเลยนะฮะก็เรื่องของสนามการแข่งขันเป็นอีกหนึ่งจุดดึงดูดให้แฟนบอลเข้าสนามเรื่องราวของสนามการแข่งขันในศึกฟุตบอลเจลีก1คงจะมีการนำเสนอกันไปบ้างแล้วนะฮะ หากแต่ว่าเกมการแข่งขันระดับเจลีก2นั้นหรือลีกรองนะฮะผมก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจไม่แพ้กันซึ่งสนามแข่งขันอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ทุกคนมีโอกาสไปสัมผัสจะได้ความประทับใจกลับมานั้น โดยในระดับ J2 สนามแข่งขันอีกหนึ่งแห่งที่น่าสนใจบอกเล่าเรื่องราวของจังหวัดได้เป็นอย่างดีคือสนามมิคุนิเวิลด์สเตเดียมเมืองคิตะเกียวซูฟุกุโอกะสนามแห่งนี้มีรังเหย้าของสโมสรฟุตบอลกิราวัสึคิตะคิวชูทีมระดับเจลีก2ฤดูกาล 2020 นั่นเอง โดยสนามแห่งนี้เป็นการสร้างสนามกีฬาแห่งใหม่ในช่วง 2020 นะฮะ จากเดิมความจุ 10,000 ที่นั่ง ก่อนจะเพิ่มขึ้นเป็น 15,000 ที่นั่ง สนามแห่งนี้มีวิวที่สวยงามทั้งท้องฟ้า ภูเขา ทะเล ทุกอย่างรวมกันแบบลงตัว อัฒจันทร์ด้านหนึ่งของสนามติดกับทะเลสร้างขึ้นมาไม่สูงมากมายนัก เพื่อไม่ให้บดบังทัศนียภาพนะฮะ ซึ่งสนามแห่งนี้การเดินทางสะดวกสบายใช้เวลาเพียงแค่ 6 นาทีจากสถานีรถไฟ สนามได้รับการออกแบบมาเพื่อต้านทานต่อแรงลม และก็นะฮะแผ่นดินไหว หลังคายังสามารถรับพลังงานเซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ได้จำนวนมาก โดยการใช้ไฟฟ้าในสนามการแข่งขันส่วนใหญ่นั้น เกิดจากพลังงานที่วางแผนเอาไว้ สำหรับมูลค่าการก่อสร้างสนามแห่งนี้นะผมรวมๆแล้วอยู่ที่ 10,700 ล้านเยน หรือประมาณ 3,168 ล้านบาทกันเลยทีเดียว โอ้โหนะผมขนาดสนาม J2 นะฮะยังสวยขนาดนี้ ถือว่ามีการออกแบบที่ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็วิวทิวทัศน์ธรรมชาติจริงๆนะฮะของญี่ปุ่นนี้เน้นธรรมชาติจริงๆครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โก๋อุ้มและเพื่อนติดโผซัปโปโรก็มี 11 นักเตะโชว์ฟอร์มโดดเด่นเจลีกแมตช์ที่ 8 โดยกันนี้จบลงไปแล้วนะผมสำหรับศึกฟุตบอลเจลีกแมตช์ที่ 8 ที่ต้องบอกเลยว่าสนุกเหมือนเดิม ซึ่งฟรอนตาเล่ยังคงแข็งแกร่งและนำจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้ แต่ต่อไปนี้ทีมของนักเตะไทยนั้นมีแต้มกันหมดนะฮะ ยกเว้นเพียงแค่ซัปโปโรทีมเดียวเท่านั้น โดยในสัปดาห์ที่ผ่านมามีนักเตะหลายคนโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยม แต่จะมีใครติดทีมยอดเยี่ยมกันบ้างนั้นไปดูกันได้เลยครับ เริ่มจากนะผมผู้รักษาประตูก็เป็นปาร์คอิลกิลของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสกลับลงสนามได้อีกครั้งในรอบ 2 เดือน และยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อเซฟจังหวะยากๆได้หลายครั้ง มีส่วนสำคัญที่ทำให้มารินอสนั้นบุกเก็บ 3 แต้มจากเวกันตะเซนได รวมไปถึงปาร์คอิลกิลยังสามารถเก็บคลีนชีตได้อีกด้วย ต่อมาคนต่อมาก็จะเป็นแบ็กซ้ายเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอส สลัดอาการบาดเจ็บกลับลงสนามได้ทันนะครับผมสำหรับโกอุ้มคนนี้ ซึ่งในเกมที่มารินอสบุกชนะเซนไดก็แสดงเห็นมาว่าเขาคืออีกคนหนึ่งสำคัญในแนวรับร่วมไปถึง ยังมีส่วนร่วมกับกาตูชัยนะผมกับมารินอสจากจังหวะเติมเกมขึ้นไปเปิดบอลฉลับผู้เล่นเซนไดก่อนจะมาเข้าทางมาโกสจูเนียร์ถือว่ารักษามาตรฐานยอดเยี่ยมมากเลยนะสำหรับเจ้าอุ้มคนนี้ ต่อมาก็จะเป็นเซนเตอร์นะฮะก็จะเป็นโชโกะทานิกุนิของคาวาซากิฟอนโตเร่นะฮะเล่นอย่างแข็งแกร่งในเกมที่ฟอนตาเร่บุกชนะกัมบะโอซาก้าเป็น 1-0 สมกับเป็นหัวใจในแนวรับของทีมจริงๆไม่ว่าจะเป็นการยืนตำแหน่งหรือสกัดบอลก่อนจะพาฟอนตาเร่นั้นเก็บชัยรวด 7 นัดนำเป็นจ่าฝูงยาวกันเลยทีเดียว ต่อมาเป็นเซนเตอร์นะผมก็จะเป็นวาลโดชิมิสึเอสเพานั่นเองสานต่อผลงานที่ดีได้อย่างต่อเนื่องเลยนะสำหรับวาลโดคนนี้แนวรับชาวบราซิลนอกจากจะเป็นเดอะแบ็กในเกมรับได้แล้วในเกมที่ชิมิสึเอสเพาบุกเสมอกับอุระวะเจ้าตัวยังเติมขึ้นมาโขกประตูตีเสมออีกต่างหากนะฮะและก็เป็นการมง2นัดติดต่อกันแถมทำให้ชิมิสึนั้นไม่แพ้ใครใน3นัดหลังนั่นเลย ต่อมาก็จะเป็นแบ็คขวานะผมเรียวยะโบริชิตะของซังกันโตสุ มีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะที่ทำให้ซังกันโตสุนั้นบุกชนะเอฟซีโตเกียวคว้า3แต้มแรกของฤดูกาลนี้ได้สำเร็จและตลอดทั้งเกมเรียวยะโมริชิตะยังวิ่งขึ้นวิ่งลงช่วยเกมรุกเกมรับไม่มีหมดนะฮะและยังทำได้อีก1ประตูอีกต่างหาก คนต่อมาก็จะเป็นกองกลางโฮตารุยามากุชิของทางวิสเซลโกเบ โดยกองกลางดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นรายนี้ยังมีอันตรายอยู่เสมอเมื่อเป็นคนยิง2ประตูพาโกเบบุกชนะซัปโปโรอยู่ถึงถิ่นไป 3-2 อีกทั้งเจ้าตัวยังขยันทุ่มเทและอยู่ถูกที่ถูกเวลารวมถึงยังเล่นร่วมกับอินเนียสตาได้อย่างยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียว กองกลางทาคุมะอาราโนะของทางคอนเซเลซัปโปโรในเกมที่ซัปโปโรแพ้โกเบไป 2-3 อาราโนะคนนี้โชว์ผลงานได้อย่างมากเลยนะเมื่อเป็นคนยิง2ประตูให้กับทีมรวมถึงยังเล่นได้หลายบทบาททั้งกองหน้ากองกลางและในช่วงท้ายเกมไปยืนกองหลังอีกทั้งในตอนนี้อาราโนะคนนี้ก็ทำไปแล้ว4ประตูถือว่าเป็นดาวซัลโวของทีมนะเมื่อเปรียบเทียบกับทางมูซาชิซูซูกิไปแล้ว ต่อมาก็จะเป็นกองกลางฮิโรชิ คิโยทาเกะของเซเลโซโอซาก้าในเกมที่เซเลโซบุกเอาชนะชนันเบมเร่ต้องบอกว่าเป็นเกมที่อึดอัดพอสมควรนะฮะก่อนจะมาได้ประตูจากจุดโทษของทางคิโยทากะทำให้เก็บ3แต้มสำคัญขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงเป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะที่คิโยทาเกะยังคงยอดเยี่ยมเสมอและเป็นคนสำคัญของเซเลโซที่ทำให้ฟอร์มค่อนข้างจะดีในฤดูกาลนี้ ต่อมาก็จะเป็นกองหน้าเอเวรันโดของคาชิมะแอตเลอร์นะฮะยิ่งเล่นยิ่งอันตรายอย่างมากเลยนะสำหรับเอราวันโดกองหน้าชาวบราซิลและในเกมที่คาชิมะบุกถล่มโออิตะไป 4-1 เอเวรันโดคนนี้ก็สามารถทำแฮตทริกได้อีกด้วยรวมไปถึงยังสามารถสร้างสรรค์เกมรุกของคาชิมะได้อย่างดีเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะต่างชาติที่น่าจับตามองในเจลีกในฤดูกาลนี้ ต่อมาก็จะเป็นกองหน้าก็จะเป็นนะฮะดักลาสของวิสเซลโกเบ โดยคนนี้นั้นเล่นบอลได้อย่างแข็งแกร่งจริงๆ โดยในเกมที่โกเบบุกชนะซัปโปโรดักลาสคนนี้เล่นงานกองหลังซัปโปโรจนสะบักสะบอมทั้งลูกกลางอากาศหรือลูกกับพื้นเขาได้หมดนะฮะแถมยิง1จ่าย1อีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องจริงๆในตอนนี้ และคนสุดท้ายนะผมก็จะเป็นกองหน้าโอรุนก้าของคาชิวะเรโซโชว์ฟอร์มอย่างโหดอย่างต่อเนื่องเลยนะสำหรับโอรุนก้าคนนี้กองหน้าดีกรีทีมชาติเคนยาเมื่อในเกมที่เรโซบุกชนะนาโกย่าเขาเป็นคนทำประตูชัยในทีมนะฮะแล้วก็ทำให้ตอนนี้โอรุนก้าคนนี้ยิงในเจลีกไปแล้ว9ประตูจากทั้งหมด8นัดนำเป็นดาวซัลโวเดี่ยวๆเรียกได้ว่าอันตรายทุกจังหวะจริงๆนี่ก็เป็นการพูดถึง 11 นักเตะโชว์ฟอร์มโดดเด่นเจลีกในแมตช์ที่ 8 นะครับก็ถือว่างานนี้สุดยอดจริงๆนะฮะไม่ธรรมดาจริงนะผมต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรในนัดที่ 9 นะครับ เราข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ฉลามชลยกเลิกทัวร์ใต้วันแมตช์กระชับมิตรยังไม่ผ่านศบคโดยกันที่สโมสรชลบุรี FC นะผมประกาศยกเลิกโปรแกรมการเดินทางเพื่อลงเล่นเกมอุ่นเครื่องที่จังหวัดพัทลุงและก็จังหวัดสงขลาในระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 10 สิงหาคมนี้ โดยกันนี้ศศิสิงโตทองนะผู้จัดการทีมชลบุรี FC เปิดเผยมาว่าหลังจากเมื่อวันเสาร์ที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมาสโมสรชลบุรี FC นั้นได้มีโอกาสลงทำการแข่งขันฟุตบอล New Normal Demonstration Match ระยอง Kick Off ซึ่งจัดขึ้นโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทย และก็สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะฮะในพระบรมราชูปถัมภ์ทำให้สโมสรได้เห็นระบบการจัดการที่มีข้อกำหนดและขั้นตอนในการจัดการแข่งขันต่างๆค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวเนื่องจากทุกขั้นตอนจะต้องใช้เวลาในการเตรียมงานใช้จำนวนคนและก็อุปกรณ์ต่างๆเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการการควบคุมของทางศบคภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ซึ่งถือว่าเป็นภาระหนักอึ้งต่อฝ่ายจัดการแข่งขันและเจ้าภาพทั้ง3จังหวัดที่เราจะเดินทางไป โดยท่านได้บอกว่าเราจึงจะประชุมหารือกันภายในสโมสรโดยมีข้อสรุปว่าสโมสรชลบุรี FC ควรปฏิบัติตามกฎข้อบังคับของทางศบคและก็รัฐบาลอย่างเคร่งครัดโดยการขอยกเลิกนะผมแผนการเดินทางไปอุ่นเครื่องที่ภาคใต้โดยหากทางสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายทางศบคและก็รัฐบาลนั้นอนุญาตให้แฟนบอลเข้าชมการแข่งขันได้ตามปกติซึ่งสโมสรชลบุรี FC มีความยินดีที่จะเข้าร่วมทำการแข่งขันและทำกิจกรรมตามโปรแกรมต่างๆที่วางเอาไว้ อีกครั้งอย่างแน่นอนครับ โดยกันนี้สโมสรชลบุรี FC ขออภัยทีมพัทลุงออลสตาร์นะฮะสโมสรสงขลา FC ตลอดจนสโมสรสุราษฎร์ธานีซิตี้และก็แฟนบอลทุกท่านที่เฝ้ารอชมการแข่งขันในการยกเลิกโปรแกรมการเดินทางเพื่อลงเล่นเกมอุ่นเครื่องนัดพิเศษในครั้งนี้โดยผู้จัดการทีมชลบุรี FC ได้กล่าวทิ้งท้ายครับเป็นว่างานนี้ก็ป่าวประกาศมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ถือว่าเป็นที่น่าเสียดายจริงๆนะผมที่ชลบุรีนั้นไม่ได้ลงไปทัวร์นาเมนต์นะฮะหรือลงไปทัวร์ภาคใต้นั่นเองซึ่งแฟนๆหลายๆคนนะผมก็ต่างก็รอดูการรับชมของทางชลบุรีอยู่นั่นเองแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะแฟนบอลเข้าใจกันดีเพราะว่าด้วยเหตุการณ์วิกฤตการณ์ในช่วงนี้มันเป็นแบบนี้อะไรก็เลยต้องยุ่งยากกันหน่อยนิดหนึ่งครับแต่ยังไงแล้วเดี๋ยวรอไปดูแล้วก็รับชมในช่วงวันที่ 12 กันยายนเป็นต้นไปนัดรีสตาร์ทของทางไทยลีกก็แล้วกันครับสู้ๆนะฮะผมทุกคน และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 5 สิงหาคม 2563 โดยใช้บอลครั่งบอลไทยครับยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยก็แล้วกันนะฮะถ้าตรงไหนที่แอดมินอ่านผิดพลาดไปนะฮะก็ขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะฮะขอบคุณทุกๆคนนะผมที่ให้กำลังใจและช่วยตำหนิเพื่อที่จะก่อให้เกิดสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆ